เริ่ม ไป
ฮะ
เริ่ม เปิดไฟครับสปอตเตอร์ TOTO เร็วปี๊ดเลยเร็วปี๊ดเลย บินเตี้ยได้บินเตี้ยมาดูโฉมหน่อย โอเคไหม
ยังไม่แน่ใจว่าโอเคไหม เห็นตัวเองเลยชัดดีไหมอาจารย์
ชัดดีชัดดี โอ้ยบิดตัว
เดี๋ยวผมจะลอง
ไม่ลงมาก่อนเนี่ยขึ้นไหม
ตอนเธอใกล้ใกล้ ลองตอนเธอใกล้ๆลงมาก่อนแล้วขึ้นมาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ landing ลงมาก่อนนาทีกว่า2 นาทีแล้ว land เลยนะ
ครับ
แหลม